เฮ้ย วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะไปเล่นเกมนี้ครับ อือ เปลี่ยนชื่อ โอเกม เข้าไปในเกมนะครับ จะมี อะไรสัก เออ ว่าอะไรวะไม่มีอะไรครับ อืม
ฮือฮาเหล่าไซมิเรอร์รายงานข่าวสุดฮือฮาเกี่ยวกับมีรูปปั้นคล้ายคลึงพระพุทธรูปอยู่บนดาวอังคาร การค้นพบรูปหินคล้ายพระพุทธรูปในครั้ง นี้
What the fuck
ทำให้มนุษยชาติสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้น
เล่นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ภาพนี้เป็นหลักฐานอย่างดีที่ทำให้สหประชาชาติเชื่อว่า
อืม ผีแม่ชีอ่ะ
สิ่งมีชีวิตอยู่บนดาวอังคารจริง ซึ่งรูปดังกล่าวได้ถูกทางองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือนาซาปกปิดไม่ให้มนุษยชาติได้รับรู้ความจริงในเรื่องนี้ เพราะพวกเขาไม่อยากแบ่งปันข้อมูล
ไม่มี จะถึงนี่แล้วค่ะ ผีแม่ชี
นะแต่ระหว่างทาง
ทางเราอยู่ที่
ระหว่างทางที่เดินเนี่ยเรา
เราขี้เกียจไปที่ จะหนีที่สุดแล้วที่อย่าดูโฆษณา
ไปเพราะฉะนั้นไหวไหม ตั้งแต่มาตอนนี้เราก็เดินขึ้นมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของทางแล้ว จะเห็นได้ว่ายิ่งสูงๆเนี่ยหิมะยังไม่ละลายเลย
มันไปก็เขาวงกตอ่ะ
แล้วก็เพิ่งรู้ว่า
เราไม่ถึงขั้นได้เฮ
Scene Optimization ของ Note เก้า
ได้ขี่เฮลิคอปเตอร์เป็นบน
เนี่ยเฮ้ยมีโหมดถ่ายหิมะด้วยเว้ยมันปรับให้ภาพเนี่ยไม่สว่างจนเกินไป
บน ขาเลยอ่ะ
โอ้ยเหนื่อยยังไม่ได้โม้ยถึงสักทีคุณวัดทักซังเนี่ยถือว่าเป็นวัดที่สำคัญที่สุดของภูฏานจริงๆ
โอเคครับ
เคยมีบริษัทเอกชนเนี่ยมาเสนอทำเคเบิลลิงก์ขึ้นไปเลย
กำลังดูคลิปอยู่
แต่ก็ถูกทางประเทศเนี่ยปฏิเสธเพราะว่ากลัวมนต์เสน่ห์จะหายไป
อืม ดูคลิปได้สองเครื่อง
เอาจริงนะคุณใส่ไว้ใน bucket list ว่าชีวิตนี้เนี่ยควรจะขึ้นไปนั่งสมาธิที่วัดทักซัง
โอเคครับ ผีแม่ชีครับ
สักวันเนี่ยนะจะไปปลดล็อกอะไรบางอย่างในชีวิตคุณ
เอกะลี ถ้าคุณตายเนี่ยคุณตู่จะออกไป
และหนึ่งสิ่งที่ผมได้ปลดล็อกจากการที่วัดทักซัง ความมุ่งมั่นในการเดินทาง
การประท้วงลุงตู่นะครับ
ทำให้จุดหมายปลายทาง
ลุงตู่ออกไปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับให้ลุงตู่ออกไปอ่ะ
สวย ยิ่งขึ้นเอาละเว้ย ต้องมาสักครั้งหนึ่งนะ และที่นี่ก็คือ ภูฐาน แชร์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 กดแชร์
ทำไมถึงไม่ได้ออกไปไหน
กดไลค์
โอ้
กดไลค์เพจกดไลค์เพจกดไลค์เพจกดกดเออกดกดกด แชร์
ยาสีฟันเนี่ย ถ้าเกิดว่าจะอ่อนโยนจริงต้องเป็นสูตรออร์แกนิก
โอเค มาดิ
อี พี ที่สามแล้วสำหรับการเที่ยวอภิมหาสวนสนุกสุดติ่งกระดิ่งหมา
รับ
และ อี พี
ตามมาดูเกมที่สาวสาว ชอบเล่นท็อปสาม